ซีฟู้ดอะนะน้ำจิ้มได้หมด
อืม อืม อืม
อืม
หวานเจี๊ยบ โอ้ยโบนะ แกค่ะไปข้างหลัง แบบนี้เข้ามายังคะ เข้ามาดูได้นะ วันนี้เราจะมาไลฟ์ที่ไหนคะ
ตลาดนัด
ตลาดนัดนะคะ นี่
ที่มิสเตอร์บันบอก
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
บอกขออนุญาตใช้มือนะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ มาใช้เจียบมันเป็น
อันนี้ชื่อว่าตลาดมารวยค่ะ
ตลาดมารวยค่ะ
หลิงบอกว่าอะไร
อุ้ยหลิงสวัสดี เองบอกว่าสวัสดีอุ่นหลิงเองสวัสดี
ใครนะ
หลิงที่มาเล่น avatarworld
ต้นใหม่เหรอ
อันนี้ตรงไหนอยู่ลำลูกกาไหม
FC ใหม่มาเม้นทุกวันเลย
ใช่
เขตลำลูกกา
ที่อะไรบอกเบนโตะ
พี่เบนจะบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กดไลค์ให้อุ่นด้วยนะ
พี่เบนจบเป็น FC ใหม่เหรอคะ ขอบคุณคนดูทั้งสี่คนนะคะก็
พูดใกล้ๆ
ขอบ คะ
พูดใกล้ๆพูดใกล้ๆ
ฮะ
พูดใกล้ๆ
ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดู4คนนะคะแล้วก็คนที่เข้ามากดไลค์2คน นี่คือน้ำโออิชินะคะ
ลอดลูกลอด
ที่พี่เตอร์มันบอกว่าอะไร
นี่ แสดงว่าคนค่า
คนจน
คนจนตลาดนี้ไม่ได้เพราะ
คนจนเข้าตลาดนี้ไม่ได้
คนจนเข้าตลาดนี้ไม่ได้เพราะ ตลาดมารวย
ตลาดมารวย
มาแล้วจะรวย
<laughs> มาแล้วรวยไง
ไม่คนจนเข้าได้เพราะว่าคนจนมา
แล้วเดี๋ยว
คนจนเข้า
แล้ว
ก็รวย
มาแล้ว
ก็รวยเลย
คนจนแล้วจะรวยเลยคนจน เดี๋ยวจะบอกให้แบบไม่สับสนนะคะ
ใกล้ๆใกล้ๆ
ก็มีคนจนเข้ามา
หมุน
ก็
สู้
ฮะ คนจนเข้ามาแล้วก็
รวยเลยออกมาแล้วรวยเลย
รวยเลย เข้ามาแล้วก็ออกมาแล้วรวยเลย
<laughs> เออ
ว่าชื่อมารวย
ให้เขาจะเปิดร้านแล้วกัน
เอาจ่ายตังค์ก่อนดิ จบร้านแล้ว
โอ้ยอันนี้เป็นกุ้งดองนะคะอุ้ย เป็นกุ้งสด
ขออนุญาตใช้มือนะ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขอบคุณค่ะ FC 9คนขอบคุณคนกดไลค์3คนนะคะ ไม่เป็นโตบอกว่าไออุ่นอยู่ปอะไร ตอนป.2ค่ะป.2/1ค่ะ ว้าว พี่เป็นตะวันอยากกินด้วยแน่เลย
ถ้าไม่ใครร้อง
อันนี้เป็นกุ้งดองกับแซลมอนดองนะคะ ก็เลยชอบกินของตอนแรกอะ ที่เราจะเล่าตำนานมาให้ก็คือตอนแรกอะ
ไม่ใช่
น้อยตอนแรกอะน้อยไม่ได้กินนะคะไม่ได้ชอบกินไม่ได้กินสักนิดเดียวเลยแล้วก็ไม่เคยกินนะ
โอ้เลย
ป๋าก็ชวนแล้วป๋าก็ให้กินแล้วเลยมันก็ติดเลย อร่อย
ขอบคุณคนดูทั้ง
ขอบคุณคนดูทั้ง
เราก็เนี่ยแบบว่าเหมือน
หันไปแป๊บเดียวอยู่ตรงนี้หันไปแป๊บเดียว
TikTok แบบเหมือนไอ้เนี่ยเหมือน
24คนโอ้โห
หรืออันน่ะ ไอ้ TikTok เป็นอาชีพ
พี่เขาชื่ออะไรคะ
ไอโนโว
พี่โนโวบอกว่าน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ พี่เบนโตบอกว่า
จะโทรหาแฟนคลับก่อน
เบนโตอยู่ป.4/1
วันนี้มีใครมามั่งแนะนำ
แต่
อุ้ยพี่เบนโตสวัสดีค่ะ
มีใครแนะนำมั่งมีใครอ่ะแนะนำ
มีใครแนะนำชื่อบ้าง
อ่ะ
วันนี้ก็คือ คุณย่านะคะแล้วคนนี้ก็คือแม่ค่ะ
อ่ะและ
ทำอะไรอยู่
คุณแม่
คุณแม่
แล้วก็คุณ
คุณพ่อ
วันนี้อยู่ตลาดมารวย
ที่ชวนน้องกินแซลมอนดอง อันนี้น้องเองค่ะ
นี่
มาเลย
มารวยมาร์เก็ต ใช่ใช่
ไออุ่นอยู่ที่ไหน
มา ทางบ้านเจ๊แตนก็ไกล
มาทางบ้านโจแตนละใกล้นิดเดียว
ตลาดมารวยค่ะคนจนเข้ามาแล้วจะรวยปั๊บเลย เฮ้อ
เขามีเขามีเขามีคอนเสิร์ตกลางคืนด้วย
ไออุ่นรู้จักผีสาวปากฉีกปะ
สาวปากฉีก
ผีสาวปากฉีก
รู้จัก
ใช่ใช่
เคยฟังตำนานอยู่ก็คือ
เอ๊ะอ๋อโจแตนไปคลอง15 แล้วเจอใช่ไหม
เขามาเล่าฟังไม่ใช่
ถ้า หันไปมองหน้าเขาสักนิดอะ
เออทีแรกกะจะชวนมาอยู่แล้ว
คนปากฉีก เพื่อนน้อยเล่าให้ฟัง
แต่ว่ารถน่าจะนั่งกันไม่จุ
เขาบอกทำอะไรกันครับวันนี้มานั่งทานข้าวกันนะ
วัน
มานั่งทานข้าวกัน
นี้มานั่งทานข้าวกันค่ะพี่เขาบอกว่า
ไปเอาผ้า
พี่
ใช่ไปห่มผ้า
โนว่าบอกว่าพี่ชื่อ
วันใหม่
วันใหม่ค่ะ
อะไร
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอะไร
ฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คน
คนที่เข้ามาดูทั้ง43คนนะคะน้อย
เขา
ไม่รู้
แสดงว่าน้อยเผลอไปแล้ว FC จะเข้ามาเผลอเยอะ เดี๋ยวขอเผลอ
อ๋อ
เนี่ยมากินขนมปังเย็น
ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเผลอก่อน FC จะได้เข้ามาเยอะ
ปังเย็น
เดี๋ยวออกนะ
มาหาขนมหวานกิน
ขออนุญาตคนดูทั้ง43ใช้มือนะ
ขอทั้งคนดูขออนุญาตคนดูทั้ง43ใช้มือนะคะแต่
กินที่บ้าน
FC ที่เข้ามาดู แล้วพี่เบนโตบอกว่าน้องน่ารักมากเลย
แล้วก็มาหาบัวลอยกิน
ขอบคุณค่ะพี่เบนโตที่ถ้า FC ที่อยู่ในกลุ่มถามว่าทำไมไม่ชวนนะน้อยบอกว่า แบตหมดค่ะอันนี้ก็มีนะแต่ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไอ้ร้านที่จะมาปิด
ปรากฏ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องอยู่ด้วยนะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เขาบอก
โอเค
Aiaoon channel
แค่นี้แหละ
ไอ channel
yes Aiaoon พูดภาษาอังกฤษดิ
Hello
พี่ใจเขาไม่ได้ส่งป้าหมอเนี่ยเพราะว่า
Hello
กลัวในฟ้าไม่ไหว
อันนี้
อ๋อไม่ได้ส่ง
อังกฤษ
โฮล่าโฮล่า
ปารีสเอง
Hola Hola
โฮล่า
Hola เขาทำมือไงสวัสดีอ่ะ ทำไม Hola แต่อุทาสวัสดีปกติถ้าสวัสดีอ่ะ
คุณบอก where you come from ดิ
Are you come from
Where you come from
Where you come from เออต้องโยนลูกอมหรือผลไม้ทันทีเลย
อุ่นรู้มาก่อนปะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ค่าเหรอ
ผีปากฉีกอะนะ
อืม
ไม่รู้อะค่ะ
อะไรนะ
ผีผีปักจิก
อะไรนะ
ซื้อผักชีอะไร
ไอ้อุ่นถามเด็กยังไม่นอนเหรอ
หลิงยังไม่นอนเหรอ
อุ่นถามเด็กว่าอายุเท่าไหร่นะอุ่นจำไม่ได้
หลิงอายุเท่าไหร่นะน้องยังจำไม่ได้ เราสามารถทำปากฉีกได้ นี่ไง นี่คือปากฉีก
ที่มิสเตอร์มันบอกว่า
แต่ละมื้อแต่ละ day ที่ดูไออุ่นไปแล้ว365 วัน6 ขวบเป็นน้องหลิงเป็นน้อง
หลิงพิมพ์เองหรือว่าให้ใครช่วยพิมพ์
หลิงพิมพ์เองเหรอหรือว่าให้ใครช่วยพิมพ์
พิมพ์เก่งใช่ไหม
พิมพ์เก่งมาก แต่ส่วนถ้าใครถามว่าเวลาน้อยเอ็นพิมพ์อ่ะน้อยเอ็น ให้ใครพิมพ์น้อยเอ็นก็พิมพ์เองนั่นแหละแต่ของน้อยเอ็นอ่ะจะเป็นแบบ ฝึกสอนฝึกเขียนแบบแล้วก็ให้เราเขียนตัวไปน้อยเอ็นเลยทำได้
พี่สุทัศตาบอกว่าอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สุภัตตา
ฝากกดด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดติดตามหลิงบอกว่าหลิงพิมพ์เองเก่งมากเลย
กดติดตาม
พูดเก่งนะ
นะ หลิงเก่ง ถ้าถามว่าทำไมน้องเอ็นพิมพ์ได้เพราะคือมันจะเป็นที่ให้เรา
เป็นแอป
เป็นแอปให้เราทำแบบ ให้เราเขียนชื่อตัวเองไปอ่ะน้องเอ็นก็ทำ
เมื่อกี้เราจะกินแค่อันเดียวแล้วก็ฝากลุงยามเขาสักอันเนาะเออ
ไม่ใหม่อันเนี้ย
รวมได้แล้วล่ะ
อันเนี้ยใหม่
เออเอาผักออก
คุณบอกว่าฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยว เดี๋ยว
บอกว่า
subscribe
มา
ถามเพื่อนด้วยว่าปิดเทอมทำอะไรกันบ้าง
ด้วยนะคะ ปิดเทอมทำอะไรกันบ้างส่วนน้องเอ็นอ่ะเนยก็ไปเที่ยวแล้วก็บางครั้งก็
มีเพื่อนมาเล่น
เล่น มีเพื่อนมาเล่นนะคะ
เอาไอ้นี่มากล่องเลย
เพื่อนที่ชื่อว่า
กล่องนั้นยังไม่ได้กินใช่ไหม
เหยาเหยา
ไม่ได้กินเลยไปให้ตอนเด็กเนี่ยซีฟู้ด
ชื่อคล้ายๆหลิงเลยแต่เป็นยอยักษ์ เหยาเหยาชื่อคล้ายๆหลิงเลยเป็นยอยักษ์แล้วก็
เออเดี๋ยวอันนี้ไปฝากเขา
มีชื่อเหยาเหยาสองตัว
เหงาๆนะ
เนี่ยมาแกเนี่ย
นะ
แล้วก็ภูริ
ไม่อร่อย
บางครั้งก็มี
อืม
มันต้องแบบ
ภูทีมาเล่นด้วยครั้งแรกจะมีภูทีแล้วก็
เป็นแหนมอ่ะถึงจะอร่อย นะที่มัน
สโนจะมาเล่นบ่อย
แหนมก็ไม่ใช่อ่ะ
ถ้าทุกคนถามว่า
มันไม่เปรี้ยวไง
ทำไมสโนมาเล่นบ่อย ตื่นเช้ามาอาบน้ำปุ๊บลงมาข้างล่างปุ๊บน้อยจะเดินไปเรียกชโนที่บ้านเลย
พี่เป็นตอบบอกว่าอะไร
จืดเนาะ
พูดเลย
น้องไออุ่นเล่นเกม avatarworld เหมือนกันเลย
อืม
สุดแล้วอุ่นชอบเกมแล้วบอกพี่เขาหน่อย
ชอบเกม Free Fire ค่ะ
ผักไม่ต้องให้เขาหรอกเขากินเนี่ย
สนุกมาก
เยเวต้าเวิลด์แล้วเลย
ฮะ
เยเวต้าเวิลด์แล้วเลย
Free Fire ก็
ดีไฟแล้วก็
Roblox อันนี้เล่นบ่อยมาก Roblox ฮะ
ROV ROV ไม่ ROV ไม่ได้เล่น
ป๋าเล่นเอง
ออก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 
ถ้าคนถามว่าใครเล่น ROV คนนี้เล่น ROV นะคะ
จะรักที่โมโหด้วยค่ะ
เล่นแล้วขี้โมโหด้วยค่ะ
ครับ
ใครเห็นเขาเล่นอยู่สามารถไปทักใครเห็นพ่อเล่นอยู่สามารถไปทักได้เลยนะคะ
ห้ามทักเลยค่ะทักแล้วโมโหเลยค่ะ
ตัวป๋าเป็นแบบไหนบอกเขาไปดิ
เท่
เท่ skin อุ่นยังไม่เท่เลย skin Free Fire ถ้าทุกคนถามว่า ทำไมน้อยแต่งตัวแบบใน Roblox อะ แบบกากาจังก็คือ Roblox บอกว่าถ้าไม่แต่งตัวแบบเนี้ยแล้วน้อยรู้ข่าวมาแล้วว่าไม่แต่งตัวแบบเนี้ยจะโดน
คาเมาเขาบอก hello hey I'm Kamal
แฮกเกอร์มือใหม่เพราะ ขมเมา Hello Hello ขมเมา
Where you from?
Where you come from?
I'm from
I'm from Thailand. พี่เป็นตัวบอกว่าอยู่กรุงเทพเหรอทำไมเหมือนที่กรุงเทพใช่ค่ะรู้ได้ไงเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดนะ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดนะคะแสดงว่ามี FC คนไหนไปบอกได้เลย FC ใหม่ๆก็ เดี๋ยวน้องจะบอก FC ใหม่ๆนะคะเพราะน้องอยู่กรุงเทพค่ะชื่อน้องนุ้ยค่ะชื่อจริงชื่อไอราดานะคะหรือว่าเบลิตาค่ะ
เราเอาผักให้เขาด้วยเลยมันจะไม่อร่อย
เบลิตาชื่อเบลิลิ
จ่าเลย
ลอลิงนะคะ
มันดูมันกินแล้วมะ
เบลิตา
ไม่รู้หรอกผักเขาก็แจก
เป็นชื่อ
รู้
นี่แหละ
เก่าค่ะ
เอาแค่นั้นแหละ
ไอราดาเป็นชื่อใหม่
มีพริกแล้ว
แล้วก็
มันดูเหมือนกินแล้วอย่าเลย
น้อยอยู่ป.1 อายุ7 ขวบค่ะใกล้จะ8 ขวบแล้วค่ะสิงหานี้15 สิงหา FC ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า FC บางคนก็น่าไม่ FC ทุกคนก็น่าจะรู้นะคะเพราะว่าเนื่องได้ลงวันเกิดไปในช่องแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
เอาแล้วก็เช็ดนี่เนี่ยเอาเช็ด
Hello ดู
ฮะ
เสื้อ
เขาบอกอินเดียเขาบอกอยู่อินเดีย
โอ้โหเริ่มกินเยอะแล้วนะ
อ๋อ อินเดีย
เริ่มปวดท้องกินเยอะ
How old are you ไอ้สิถามดิ
How old are you? อินเดีย
อืม
เขาอยู่อินเดีย
อืม
How old are you
อันนี้ทำไมต่างชาติ
แปลว่าอะไร
อายุเท่าไหร่
เข้ามาเยอะจัง
How old are you?
How old are you?
อะไรนะ
How old ไม่ต้องพูดสำเนียงอังกฤษ
เออต่างชาติเข้าเยอะ
อ่ะพูด
How old are you?
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปเรื่อย พี่ไปเรื่อยบอกว่าสวัสดีครับพี่ไปเรื่อยมาดูบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยชื่ออะไรใครอ่ะ
ถ้าจำชื่อไม่ได้ก็ขอโทษด้วยเป็นคนเปลี่ยนชื่อบ่อย
ถ้าจำชื่อต้องขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีความเป็นใคร ผมเป็นใคร Who are you
เนาะ ตอนแรกพิมพ์ไทยตอน สุดท้ายพิมพ์อังกฤษฮะ
I'm good เขาบอก I'm good
I'm good
With are you
with are you คืออะไร ฮะ
เขาบอก I'm good with are you I will บอก I'm okay
I'm okay I'm okay
I can speak a little bit
พี่ ฮะ
หนูบอกแม่ว่าส่
I can speak
I can speak
งเงินเขาวัน อังคาร
a little bit
ไอ้ทำบุญน่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เงินเดือนออกไง
พี่ ไออุ่น
ก็เลยเดี๋ยววันอังคารเราค่อยให้เขาเนอะ
อุ่นพูดถูกว่าพี่สุภัตตา
แม่เขาจะทำเท่าไหร่ล่ะ
ถ้าน้องเอ็นพูดผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ
เดี๋ยวแม่กับตาเขาจะทำเดี๋ยวให้แม่ไปบอกกับตาด้วย
พี่สุภัตตาบอกว่าอะไร
โอ้ไม่ทำเยอะแยะอะไรหรอก
เล่นอยู่ปออะไรคะ อยู่ปอหนึ่งค่ะพี่ไปเรื่อยบอกว่าฮองกี้
100 200 ก็ทำมาเถอะ
<coughs> ฮองดิ้งฮาเลนฮะ รู้จักแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ ฮะวันว่างๆของวัยรุ่น
ทำเยอะหรอกแต่ทำตามกำลังความสามารถ
วัยรุ่นฟันน้ำนม
วัยรุ่นฟันนมทรงยัง bad แซบยังบ่อยอันนี้ฟันแท้
มันจะ
บุญน่ะไม่ต้องทำเยอะทำบ่อย
วัยรุ่นฟันแท้
อายุเลย
How you can โอ้ยสวบ สวบติดสปา
ๆไม่ทำบ่อยๆก็ ทำให้มันเป็นหลักอะทำประจำประจำ
Also I'm sorry อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษแบบว่าอะไร
I'm <laughs> What language
เลย
I can
อื่นบอกแล้ว What language
well what language ปะฉันพูด ฉัน
ใครตอบได้ช่วยตอบเลยคอม
อันเนี้ยมันเป็น
ใครตอบได้
เมนต์ภาษาอังกฤษ
แบบได้ปากสั้นใช่ไหม
ช่วยบอกด้วยนะคะ อ่ะ
เนี่ยไอ้พี่เขาก็จะแต่งสไตล์อย่างเงี้ย
เอ อุ้ยหนูชอบ
ที่แบบที่เขาแต่งอะนะ
ไม่หนูชอบอาตินแต่งอะแบบที่อาตินแต่ง
เขาเอาไปออกกำลังกาย
บอกว่า
เขาชอบออกกำลังกายพ่อแม่เขาชอบออกกำลังกาย
เอ
เออลิงฮาเลน
ลิง ฮาเออลิงฮาเลนคืออะไรอ่ะ
พี่มันก็ใส่
ฮะ
ที่เป็นตกเขาอายุเท่าไหร่อ่าน
แว่นตาแล้วก็เด็ก
พี่เบนโตะอายุ
ตามสั้น
พี่เบนโตะไหนอะ
นะ ข้างล่าง
พี่เบนโตะไออุ่น 7 ขวบใช่ไหมพี่เบน
อุ่นต้องระวัง
อืม
โตะ8จะ9แล้ว
ใส่ตั้งแต่เด็กๆแล้วโตไปเนี่ยก็จะเหมือนซาร่าลบ400 500เนี่ย
อุ้ย พี่ไปได้บอกว่าชื่อ อ๋อ นักฟุตบอล
ก็เลย
ชื่อนักฟุตบอลอ๋อ
เนี่ยก็แบบเนี่ยพ่อแม่เขาก็แต่งคือสไตล์อย่างนี้ไง
เออให้อุ่นบอก goodbye คาเมา
Goodbye ค่ะมา
เขาก็เลยแบบจะ สไตล์แบบที่จะให้ลูกเขาแต่งอะนะ
Thanks for subscribe
Thanks for subscribe หยุดก่อน ขอพูดว่า camel camel อูด
เขาไปออกกำลังกายกัน
คาเมา
อ๋อนึกว่า camel
อืมเขาจะชอบออกกำลังกาย
คาเมา
camel นึกว่าคาเมล
เขาไปเอาที่ไหนเนี่ย
อูด
บอกชื่อนัก
ฮะ
เขาไปเล่นที่ไหนกัน
ฟุตบอล
สวน
โรนัลโด
สวนไหนอ่ะ
สวนหนองจอกบ้างอะไรบ้าง
ก็บอกว่า สวัสดีขอบคุณที่ FC จากคนประเทศลาวด้วย
มาถึงหนองจอกเลยเหรอ
อุ้ย
เอาไปโรงเรียนหนองจอก
น้องจาหนูเป็นคนลาว
อันนี้ก็แปดริ้วอะไรเงี้ย
ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะเดาเอาชื่ออะไรโรนัลโดเม็กซิโก
ถ้าสวนที่หนูบอกมาที่มันมา
ขอบคุณ FC จาก
เมสซี่
สวนอะไรนะที่
ประเทศลาวด้วย
ขอบคุณ FC จากประเทศลาวด้วยนะคะ
หมู่บ้านนั่นน่ะ ไม่พูดว่ามันเข้ากรุงเทพบ่อยมันขายน้ำมงน้ำมันอะไรเงี้ย
ขอเรียกน้องจาว่าน้องเน็กได้ไหมเพราะว่า โปรไฟล์เป็นเน็กอะ
น้องจ่า
ฮะ น้องจา
น้องจ่าน้องจ่า
จ๋าขอโทษด้วยนะคะน้องจ๋า ขอเรียกว่าน้องเน็กได้ไหมเพราะว่าโปรไฟล์เป็นน้องเน็ก
พี่ไปเรื่อยบอกเดาชื่อเอาสิใช่พี่เอกเปล่า
พี่เอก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 
พระเอกมาแล้วเหรอ
พี่เอกพี่เอกตั้งชื่อพี่เอกต้องตั้งชื่อพี่เอกแน่เลยไปเรื่อยนี่จำได้ คิดตั้งแต่แรกเลยว่าพี่เอกแน่ พี่ ขอเรียกน้อง
น้องจ่า
ต่ออาจ๋าจ๋าไม่จ๋า
น้องจ่าอายุเท่าไหร่
น้องจ๋าอายุเท่าไหร่ขอเรียกน้องจ๋าว่าน้องเล็กได้ไหมน้อง
เนี่ยนะก็จะแต่งสไตล์แบบนี้
ไม่เท่
เพราะว่า
เออก็จะแต่งสไตล์แบบเท่
โปรไฟล์เป็น คุณแม่จะเอาอะไรดี อันนี้พี่เล็กพูดนะหนูไม่ได้พูดพี่เล็กพูดน้องจ๋า น้องจ๋าบอกว่าได้เลยโอเค
เขาบอกว่าอะไร
น้องเล็กบอกว่าได้เลย เนี่ย ไปเรื่อยบอกว่าใช่เนี่ยพี่เอก เป็นสูงเท่าไหร่คะ202ค่ะ
ๆมีก็ถึงบอกไงว่าเขาก็แบบ
125
125 ค่ะ
บางทีเขาก็อยากจะแต่งแบบ
แต่เขาบอกว่าใช่ไหมหน้าคุ้น
ใช่ไหมนะคุ้นๆ
หวานๆอะไรเงี้ย
ๆใช่ใครอ่ะถามดิ
ใช่แหละ ใช่ใครอะคะ
ถ้าแต่งหวานๆเขาก็น่าจะสวยนะหน้ามันก็สวยนะ
ไหมไทย
ใช่ไหมใช่ใคร
เนี่ยเวลาเขานี่เขาจะแบบว่า
คุณถามดิใช่ใคร
ใช่ใครอะคะ
คริสต์มาสแล้วก็น่ารักเลย
อ๋อน้องจ่าเขาอายุ6 ขวบน้องจ่าเขาอายุ6 ขวบ
อ๋อน้องเจ๊กน้องเน็กน้องเน็กอายุ6 ขวบ
ถามเขาดิว่าเขาดูจากประเทศลาวหรือดูจากประเทศไทย
แต่สมัยหนูเด็กๆก็ไม่ได้ตัวแบบใหญ่อย่างนี้หรอกนะ
อะ
เขาดูจากประเทศไทยปะ
ก็เนี่ยแหละเท่าๆกับอุ่นนี่แหละสมัยเด็กๆอะนะ
น้อง น้องเน็กรู้จักประเทศไทยไหม
อืม
ที่ติดคำมาจากน้องเน็กเลยที่น้องเน็กพูดก็คือคุณแม่จะเอาอะไรเด้
มันมาเราดี
เขาบอกอะไรเน็กนัฐกิจบัต
เน็กนัฐกิจบัตรใช่ แต่น้องเมย์นะแต่
โต๊ะบอกไม่เห็น
ตกอะ
ไม่เห็นจำป้าเลย
ฮะ
จำป้าเอ็มได้ไหมในระบบ
ใช่ป้าเอ็ม
เนี่ย ถ้าจะเป็นกระโปรงก็จะแบบ
จำได้จำได้จำได้
เนี่ยสไตล์อย่างเงี้ย แต่ขาวดำขาวดำอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ที่ป้าเอ็ม ที่หนูทำ
แต่ก็น่ารักนะเนี่ยสไตล์เออ
TikTok ที่มี TikTok ใช่ไหมที่มี TikTok หนูใช่ไหม
ถ้าส่วนใหญ่เขาก็จะไปเน้นขาวดำขาวดำ
พ่อให้อุ่นอะไร
พ่อ Aiaoon กินกาแฟบ้างไหม
กินค่ะ
ทุกวันค่ะทุกวัน
ลองท่องไปนะให้ดูหน่อย
เป็นคาร์ดค่ะ
ใกล้
พัสวีเอาใหม่มา เอาเลยนะ
ๆอ่ะ
พุทวีมาคิดคูณพล ชุติวัฒน์ พิมพ์จินวุก ชัยยานนท์นักกิจ ภูทชัยเดชาวัฒน์ ขอเอาชีละกรมั่วๆนะอาชีละกร ขอเอาใหม่พัสวีมาคิดคูณพลชุติวัฒน์พิมพ์จินวุกชัยยานนท์นัฐกิจ ผู้ จำไม่ได้อะ
มีทัชชัย
ภูทชัย
นึกว่าโดน
เดชาวัฒน์อาชีละกร
แล้วตรงนี้เขา
สางเนพิมพ์วัสุ
ไม่รู้ว่าโตรู้อ่ะ
พี่อะไรนะ ป้าเอ็มบอกว่าใช่
บอก บอกพ่อคุณวัดเฮลโลวัด your name dad
เขาขายตั้งแต่กลางวันเขาจะอยู่ก็รุ่ง
ฮะ
ถามพ่อชื่ออะไร
เนี่ยเหรอ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวบอก
กาแฟทอฟฟี่ทอฟฟี่
ชื่ออะไรบอกให้อุ่นบอก
กาแฟ
ชื่อก๊อฟนะคะ
กาแฟ
ลอตเตอรี่
กาแฟ
หลังหักหลังเขียว
ย่าชื่อแขกป่าชื่ออะไรนะ
ใคร
อาบาส
อับบาส
ชื่ออับบาส เอ๊ะ
โอ้โหตะวันฉายลูกตาปิดเลย
ใช่ไหม หลิงบอกว่าหลังหักหลังเขียว หลังหักหลังเขียวฮัสซาวิ มังคุดถูนดชุ
บายน้องจ๋าก่อน
บ๊ายบายน้องเด็ก เดี๋ยวคราวหลังมาดูกันใหม่นะบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามด้วยนะ
ฝากกดติดตามด้วยนะน้องเน็ก
เมื่อวานเลย
อ่ะ
ฮะ
อาเจ๊กินยังไม่หมดเลยอ่ะ
เมื่อวานนี้เฮ้ยแป๊บนึงไปกินกาแฟครั้งแรกเป็นสตาร์
นั่นละสิ
ไม่เหลือเยอะแยะ
บัค โคตรเข้ม
เก็บเถอะกลับบ้านได้
พี่สั่งมาก
รวมถ้วยรวมถ้วย
เอารวมกัน
อุ้ยหนูยังไม่นี่
รวมเลย
หนูกินก่อน
ก็หกในรถเลยเด็ก
หวานนิดๆด้วยอ่ะ
ไม่มีฝาปิดมา
ก็เคยกินอยู่นะ
ทำไงล่ะ
เคยกินในแก้วของพ่อ
ไม่มันเอากุ้งใส่นี้ดิ
แล้ว
เอาเหรอ
พ่อไม่รู้ตัวด้วย
เออกุ้งมันเป็นงาอุ่นไม่ชอบกินงา
พ่อไม่รู้ตัวด้วยใช่ปะ ที่มันกินอ่ะ
แม่ว่ามันจะหกแน่เลยอ่ะ
แล้วก็พ่อก็กินน้ำโค้กแล้วนั่นก็
เอาถุงมาดิขอถุงมา
ขโมยน้ำโค้ก
ฮะ
เดี๋ยวให้ย่าถือ
จะปวดท้องคนแต่ของไม่
กินได้มันกินได้มัน
เมื่อกี้เลยแย่ทุกวันเลย
เออเดี๋ยวเหลือแช่กิน จะแช่ช่องใต้ฟิตนะกินพรุ่งนี้อีก
เราจะถือไปยังไงเนี่ย เอาถุงไหนออกรวมกันนะถุงเปล่าค่ะ
หนูถือ
มันถือได้
ไม่ถือไม่ต้องถืออยู่ในถุงมันหกได้
หนูกินด้วย
เอามันกินอยู่
เอานี่ไปรวมกันเลย
งั้นเอาน้ำออก เอาน้ำออกมาเอาน้ำให้เหลือน้อยที่สุด
กูจะน้ำออกนะ
เอาน้ำออก
อย่าเดี๋ยวออกให้
ให้เหลือน้อย
แล้วมาใส่ดีไหม
เฮ้ยเนื้อน้อยน้อง
น้อยกว่านี้อีกลูก
แล้วแม่ใส่อะไรในถุงเนี่ยรวมกัน
ถุงเปล่าเดี๋ยวต้องเอาไปทิ้ง
อันนี้เลย
ผมไปกินกาแฟครั้งแรกหวานเจี๊ยบเลย
แล้วเอาอย่างนี้
ไปกินกาแฟหวานเจี๊ยบสั่งเขาหวานน้อย
ถุงไม่มีอะไร
เข้มนะทุกคนเข้มแบบ
แล้วเอาถุงใส่อย่างนี้ล่ะ
เรียกไม่ถูกแบบ ขมปี
อ๋อ
แบบแต่น้อยก็ชอบ
พี่เบนตัวบอกว่าดู Aiaoon บ่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะพี่เบนโต
แต่มันกินเรื่อยๆนะจะหมดแล้วนะ
พี่เขาบอกว่าอะไรนะ
ก็หรอก
ขอถามว่า Aiaoon ถามอะไรอ่านขอพี่ขอถาม
พี่ขอถามพ่อ Aiaoon หน่อยว่าชอบ กลกร
วีรกรรม
วีรกรรม ดื้อๆแบบไหนที่สุด
มาให้อุ่นเล่า
อย่าไปเดี๋ยวว่าชัด
ไม่รู้
ไม่เขาจะเก็บไปทิ้งกันตรงไหนอ่ะ
มาบอกเขาดิ
วีรกรรมดื้อๆเหรอ
เขาจะเอาไปทิ้งกันตรงไหน
วีรกรรมดื้อๆน้อย
ไม่ตั้งใจเรียน
หมายถึงหมาเคยตั้งไม่ตั้งใจเรียนหรอ
เออ
คือเขามีแม่บ้านเก็บหรือเราต้องเก็บเอง
วีรกรรมดื้อๆไม่ตั้งใจเรียนแล้วอุ่นก็ไปฟ้องย่า
ไม่ต้องฟ้องย่าแล้ว
เราก็ไม่เคยมากิน
แน่นี่ป๋าบอกว่าป๋าไม่ตั้งใจเรียน ไม่เราเขาไม่ตั้งใจเรียนแล้วเขาจบปริญญาโทได้ไงอ่ะ
อ๋อมาร์คเขาตั้งไว้เลย
ตั้งไว้เนี่ยแหละ
ปริญญาอะไร
ปริญญาตรี
เขาจบปริญญาตรีได้ไงแต่มันไม่สูงนะสูงที่สุดก็คือปริญญาเอก
อืม
ก็ชื่อพี่เอกไงชื่อพี่ไปเรื่อย
เมื่อกี้หนูเห็นสตรอเบอรี่และ
สตรอเบอรี่มรกต
เขาบอกจำได้ไหมคนที่ทักในโลบอก
จำได้ว่าเอง
ไป
ป้าเอ็มนะไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถก่อน
แล้วไม่ตักหวาน
อ๋อนี่เดี๋ยวแม่บ้านเขามาเก็บ
เอาแต่ของกินไป
แล้วก็เอาเนี่ยกลับไปนะ
เอากลับเลย แช่ตู้แช่ตู้ เราแช่ตู้เดี๋ยว
พ่อแต่หนูไม่ได้ทักไปหนูไม่ได้ทักไปใน Roblox นะเพราะว่า
นะ
อ๋อตรงนี้
ทำไม
หนูเห็นสตรอเบอรี่
หนูอ่ะไม่ได้หนูไม่ได้เล่นช่องนั้นหนูเล่นอีกช่องหนึ่งที่ชื่อว่า หนูจำชื่อไม่ได้หนูชื่อสปาจิ๋วหนูชื่อสปาจิ๋ว
เดินไป เดินดูดิ
ป้าก็สามารถกดติดตามแล้วก็ทักไปได้ ชื่อสปาจิ๋วนะป้าก็ทักไปได้ แล้วแม่จะไม่ได้ที่เรา มรกต
บอกข้างนอกมีดนตรีด้วยนะเขาบอก
โอ้มีดนตรีด้วยเพราะมาก
Aiaoon บอกว่าจะปิดแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อน
จะปิดแล้วเดี๋ยวงั้นกลับบ้านกันก่อน ฮะ ไปเรื่อย 2,000
ดึง ดูหลบพี่เขาก่อน
อุ้ยขอ เล่นอี ติงโอเคบ๊ายบายเดี๋ยว ป้าเอ็มก็ทักไปใน ว้าวแป๊บนึงนะไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง channel ด้วยนะคะป้าเอ็มทักไปในช่องที่ชื่อสปาจิ๋วก็ได้บ๊ายบาย คนที่ขาดไปก็คือพี่มิมิแล้วก็พี่เพชรแล้วก็พี่พลหัสแล้วก็
กดปิด กดปิดกดปิด
คนอื่นด้วยบ๊ายบาย อ้าวป้ายกำแพงไปแล้วบ๊ายบาย